กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 นครปฐมยูไนเต็ดนะครับ เสมอกันทางด้านเมืองกาญยูไนเต็ดไป 4-4 ราชประชานะครับพ่ายกับทางด้านสุโขทัย FC ไป 0-1 อยุธยายูไนเต็ดครับเสมอกับเกษตรศาสตร์ไป 1-1 และเชียงใหม่ FC นะครับพ่ายกับทางด้านตราด FC ไป 0-1 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมันนะครับ แวร์เดอร์เบเมนนะครับเสมอซานเฮาเซนไป 1-1 คาสคูนะครับเสมอกับดุยเซดอฟไป 2-2 และไฮเดนไฮม์นะครับเอาชนะด้านเนิร์นแบกไป 3-1 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะครับกลาสโกเรนเจอร์นะครับพ่ายกับทางด้านกลาสโกเซลติกนะครับไป 1-2 ผลฟุตบอลกันโชเซเรียบีของอิตาลีนะครับเบชานะครับเอาชนะด้านวิเซนซ่าไป 2-0 โคโมเอาชนะด้านมอนซาไป 2-0 โคโตเน่นะครับเสมอกับทางด้านเปรูจานะครับไป 1-1 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเบอร์มิงแฮมเอาชนะทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป 1-0 ผลฟุตบอลเซกุนดาดิวิชั่นของสเปนนะครับกาตาเคน่านะครับพ่ายกับทางด้านเรอัลโอเบโดนะครับไป 1-2 ปูกอสนะครับเสมอกับสปอร์ติ้งคีกอนไป 0-0 บอนเฟเรนติน่านะครับพ่ายกับทางด้านลาปามัสไป 1-2 เอบาเสมอมิลันเดสไป 1-1 และอูเอสกานะครับเสมอกับอามาเรียนะครับไป 1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์นะครับสโวเล่พ่ายกับทางด้านโกเฮดอีเกิลไป 0-1 ฟอร์ทูน่าซิตัสพ่ายกับทางด้านเฮเลเคิลไป 0-2 สปาร์ตารอตเทอร์ดัมเสมอกับฮีเลวีนไป 1-1 และคัมบูนะครับพ่ายกับทางด้าน NAC นามาเกนไป 1-2 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเวสต์แฮมครับเอาชนะทางด้านเอเวอร์ตันไป 2-1 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับคือสเปอร์นะครับเอาชนะทางด้านนิวคาสเซิลไป 5-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับสเปอร์อยู่ที่อันดับ 4 นะครับ 30 นัด 54 แต้ม เวสต์แฮมอยู่อันดับ 6 นะครับ 31 นัด 51 แต้ม ทางด้านของ นิวคาสเซิลนะครับอยู่อันดับที่ 15 นะครับ 30 นัด 31 แต้ม และเอเวอร์ตันอยู่อันดับ 17 นะครับ 28 นัด 25 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับเอาส์บวกนะครับเอาชนะด้านเวิร์บวกไป 3-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับก็คือกัตบักครับเสมอกับทางด้านไมล์นะครับไป 1-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับไมล์อยู่ที่อันดับ 10 นะครับ 27 นัดมี 38 แต้มกัตบักอันดับ 12 ครับ 28 นัด 34 แต้มเวิร์บวกอันดับ 13 นะครับ 28 นัด 31 แต้ม และทางด้านเอาบวกนะครับอยู่อันดับ 14 ครับ 27 นัด 29 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับ สตาร์บุกเอาชนะด้านลองไป1-0 เกงมงฟูดพ่ายกับทางด้านน้องไป2-3 เม็ดพ่ายกับทางด้านโมนาโกไป1-2 มองเปรีเย่พ่ายกับทางด้านแบดไป1-2 เซนเอเตียนพ่ายกับทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซย์ไป2-4 ทัวร์เอาชนะด้านแลงไป1-0 ลียงครับเอาชนะด้านองเช่ไป3-2 และปารีสแซงแชร์แมงครับเอาชนะด้านลอริยองไป5-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับอันดับ 1 ยังเป็นปารีสแซงแชร์แมงครับ30 นัดมี68 แต้มตามมาด้วยอันดับ 2 โอลิมปิกมาร์เซย์30 นัด56 แต้มและอันดับที่ 3 30 นัด53 แต้มอันดับที่ 4 เป็นสตาร์บุกนะครับ30 นัด51 แต้มอันดับที่ 5 นีสนะครับ30 นัด51 แต้มอันดับที่ 6 โมนาโกครับ30 นัด47 แต้มอันดับที่ 7 นะครับเป็นลิวนะครับ30 นัด47 แต้มอันดับที่ 8 เป็นน้อง30 นัด45 แต้มอันดับที่ 9 เป็นโอลิมปิกลียงครับ30 นัด45 แต้มอันดับที่ 10 เป็นลองนะครับ30 นัด44 แต้ม อันดับ 11 เป็นมงปริเย่ครับ30 นัด41 แต้มอันดับที่ 12 เป็นเบสนะครับ30 นัด38 แต้มอันดับ 13 เป็นแลงครับ30 นัด36 แต้มอันดับ 14 องเช่30 นัด32 แต้มอันดับ 15 เป็นทัวร์ครับ30 นัด32 แต้มอันดับ 16 ลาริยอง30 นัด28 แต้ม อันดับ 17 เกนมงฟูดนะครับ30 นัด28 แต้มอันดับ 18 เป็นเซนเอเตียน30 นัด27 แต้ม อันดับ 19 เป็นเม็ดนะครับ30 นัด23 แต้มและอันดับที่ 20 บอกโดครับ30 นัดมี 23 แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกันโชเซียอิตาลีนะครับฟิออเรนติน่าเอาชนะเอมโปลีไป1-0 อาตาลันตาพ่ายกับทางด้านนาโปลีไป1-3 อูดิเนเซ่เอาชนะด้านกายาลีไป5-1 ซัมโดเรียพ่ายกับทางด้านโรม่าไป0-1 และยูเวนตุสพ่ายกับทางด้านอินเตอร์มิลานไป0-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับทางด้านของนาโปลีครับอยู่อันดับ 2 นะครับ31 นัด 66 แต้มอินเตอร์มิลานอันดับ 3 ครับ30 นัด 63 แต้มยูเวนตุสอันดับ 4 ครับ31 นัด 59 แต้มอันดับที่ 5 โรม่าครับ31 นัด 54 แต้มอันดับที่ 7 เป็นอตาลันตาครับ30 นัด 51 แต้มอันดับที่ 8 เป็นฟิออเรนติน่า30 นัด51ขอประทานอภัยครับ50 แต้ม มาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับทางด้านอูดิเนเซ่อันดับ 13 นะครับ29 นัดนะครับมี33 แต้มเอมโปลีอันดับ 14 ครับ31 นัด 33 แต้มทางด้านของซัมโดเรียอันดับ 16 นะครับ31 นัดมี 29 แต้มทางด้านกายาลี่ครับอันดับ 17 ครับ31 นัด 25 แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนกันบ้างนะครับ แอตเลติกบิลเบานะครับเอาชนะด้านเอลเช่ไป2-1 เรอัลเบติสนะครับเอาชนะด้านโอซาซูน่าไป4-1 กรานาดาเสมอกับทางด้านราโย วาเยกาโนไป2-2 วาเลนเซียเสมอกับทางด้านคาดิสไป0-0 และบาร์เซโลนาครับเอาชนะด้านเซบีย่าไป1-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับบาร์เซโลนาอยู่ที่อันดับ2นะครับ29นัด57แต้มเซบีย่าอันดับที่4ครับ30นัดมี57แต้มเรอัลเบติสอยู่อันดับที่5ครับ30นัดมี53แต้มเรอัลโซซิดาดอันดับที่6นะครับ29นัด48แต้มแอตเลติกบิลเบาอันดับที่8ครับ30นัด44แต้มวาเลนเซียอันดับที่9ครับ30นัด41แต้ม อันดับที่10เป็นโอซาซูน่าครับ30นัด38แต้ม มาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับทางด้านของเอสปันยอนครับอยู่อันดับ12ครับ29นัด36แต้มราโยเวกาโนอันดับ13ครับ29นัด33แต้มเอลเช่อันดับ15นะครับ30นัด32แต้มกรานาดาอันดับ16นะครับ30นัด29แต้มคาดิสนะครับอันดับ17นะครับ30นัดมี28แต้ม โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ